สวัสดีครับ ผม andrewbiggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศัพท์ข่าวง่ายนิดเดียวสำหรับวันพฤหัสที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 Welcome to ศัพท์ข่าว for this Thursday morning on the 16th of February 2017. Let's have a look at page one of the newspaper. We're going to start off with the Bangkok Post today. วันนี้นะครับเราจะมาดู 3 เรื่องนะครับในช่วงเวลานี้ครับ เราจะเริ่มต้นกับหน้าหนึ่งของ Bangkok Post เช้าวันนี้ครับ คดีเกี่ยวกับรถหรูครับ Benz Racing รายละเอียดคงทราบอยู่แล้วครับ เรามาดูคำศัพท์ที่เขาใช้ในพาดหัวข่าวครับ Payment for luxury car in spotlight อีกครั้งหนึ่งครับ Payment for luxury car in spotlight ความหมายโดยรวมก็คือตอนนี้ทุกคนกำลังจะไปดูหรือให้ความสำคัญกับการจ่ายรถหรูของ Benz Racing ครับ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดครับ ประธานในประโยคนี้ครับคือ payment for luxury car ทั้ง 4 คำนี้ครับถือว่าเป็นประธานนะครับ payment ในภาษาอังกฤษครับคือการจ่าย คือภาษาอังกฤษก็มี pay P A Y ซึ่งเป็นกริยา แปลว่าจ่ายครับ มักจะเป็นจ่ายเงิน to pay for something ออกเสียงว่า pay ครับ ไม่ใช่ pay โอเค ภาษาไทยก็เรียกว่า pay ก็ได้ แต่ pay ก็ดีที่สุดนะครับ P A Y เป็นกริยาครับ อย่างเช่น I will pay for lunch ประโยคนี้แปลว่าฉันจะจ่าย ฉันจะเป็นเจ้าภาพ ฉันจะจ่ายค่าอาหารมื้อกลางวัน เปรียบเทียบกับรูปคำนามครับ ซึ่งเราต้องเติม ment ตอนท้ายจะกลายเป็น payment ครับ payment สรุปว่า pay เป็นกริยา payment ก็คือคำนาม ได้ยินไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะอ่านว่า payment แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วชาวต่างชาติจะออกเสียงว่า payment ครับ m ครับ payment pay pay เป็นกริยาครับ payment เป็นคำนามสำหรับอะไรหรือ for อะไรครับ ก็คือ luxury car อันนี้คือรถหรูในภาษาอังกฤษ luxury car car แปลว่ารถครับ ถ้าอยากจะออกเสียงเหมือน American ก็คือ car แต่อังกฤษก็คือ car โอเค อันนี้คือความหมายของคำว่า car หรือรถ ส่วนคำว่า luxury ความจริงแล้ว luxury เป็นคำนาม luxury L U X U R Y เสียง X ในนี้กลายเป็น SH ในภาษาอังกฤษ luxury Luxury car คือรถหรู สำหรับผู้ที่เก่งภาษาอังกฤษจริง ๆ แล้วเรามีอีกคำหนึ่งที่เราใช้สำหรับคำคุณศัพท์หรือ adjective รูปแบบของ luxury นั่นคือ luxurious ถ้าจะอธิบายว่าอะไรนั้นหรูหราใช้คำว่า luxurious ครับ เสียง x ในนี้เป็น sh กึ่งเสียงในลำคอนิดหนึ่ง luxurious luxurious car ก็คือ luxury car หรือรถหรู คนจะถามว่ามันต่างกันยังไง luxury car กับ luxurious car luxury ซึ่งเป็นคำนามจะรับบทหรือรับหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์อธิบายคำว่า car และอีกอย่างหนึ่งในสื่อเราชอบเอาอะไรสั้นๆ กระทัดรัดกุม เราจะเรียกว่า luxury car ครับ อย่างนี้มันจะสั้นกว่ากระทัดรัดกว่า luxurious car payment for luxury car ก็คือประธานก็คือการจ่ายเงิน การผ่อนจ่ายก็ได้ครับสำหรับรถหรู แล้วที่เหลือล่ะครับ in spotlight เราต้องมาดูคำที่เป็นสำนวนในภาษาอังกฤษนะครับ in spotlight ย่อมาจาก in the spotlight to be in the spotlight เป็นสำนวน เคยอยู่บนเวทีไหมครับ เวลาเราอยู่บนเวทีจะมีไฟหนึ่งที่ส่องมาถึงเรา โดยเฉพาะนะครับมักจะเป็นดวงใหญ่อย่างนี้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า spotlight มันเป็นไฟที่สำคัญที่สุดที่จะไปที่พระเอกบนเวที จากคำนี้เราได้สำนวน in the spotlight ซึ่งแปลว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจับตามอง หรือเป็นที่จับจ้องเป็นภาษาไทยครับ in the spotlight สรุปว่า payment for luxury car in spotlight ย่อมาจาก payment for luxury car is in the spotlight ครับก็คือการจ่ายรถหรูเป็นสิ่งที่ทุกคนจับจ้องในช่วงเวลานี้ ไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่อยู่ใน Bangkok Post หน้าหนึ่งเช้าวันนี้ครับ Police DSI plan pre-dawn raid เดี๋ยวผมอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Police DSI plan pre-dawn raid การใช้ comma ที่นี่ใช้แทน and ครับ และ เพราะฉะนั้นก็มีสองอย่างนะครับ police and DSI ก็คือตำรวจและตำรวจ DSI plan แปลว่าวางแผน pre-dawn raid ครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนะครับตำรวจกะว่าจะบุกเข้าไปครับใน ในวัดนี้นะครับอีกไม่นานครับ ผมลืมคำว่า temple ด้วยครับ มี temple ในนี้ก็คือวัดนั่นเอง แล้ว pre-dawn temple raid แปลว่าอะไร ในกรณีเช่นนี้นะครับ เราต้องกลับหัวนะครับ เริ่มกับคำสุดท้ายแล้วก็ถอยนะครับ เราเริ่มกับคำว่า raid R A I D raid ครับ ออกเสียงว่า raid อย่าออกเสียงว่า raid ครับออกเสียงว่า raid วิธีออกเสียง R ในภาษาอังกฤษก็ต้องห่อริมฝีปากให้เล็กลงครับ แล้วก็ปล่อยเลย ลิ้นไม่ทำอะไรครับ raid ไม่ใช่ relate ไม่ใช่ raid ครับ raid ครับในภาษาอังกฤษก็คือการบุกเข้าไปที่ใดที่หนึ่งครับ ทีนี้ก็เป็น temple raid เพราะฉะนั้นเป็นการบุกเข้าไปในวัดในภาษาอังกฤษครับ raid เป็นทั้งกริยาและนาม pre-dawn คำนี้น่าสนใจครับคำว่า dawn ในภาษาอังกฤษคือรุ่งสางครับ D A W N ออกเสียงว่า dawn หรือ dawn ก็ได้ครับ pre-dawn raid ก็คือ pre ในภาษาอังกฤษแปลว่าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนรุ่งสางเวลามันยังมืดอยู่ เรียกว่า pre-dawn ครับ D A W N รุ่งสาง pre-dawn ก่อนรุ่งสางครับ เราสรุปได้เลยว่า pre-dawn temple raid แปลว่าการบุกเข้าไปในวัดในช่วงเวลาก่อนรุ่งสางนั่นเอง ปิดท้ายกับข่าวหนึ่งจาก The Nation เช้าวันนี้ครับหน้าหนึ่งเกี่ยวกับรถชนนะเกิดขึ้นบ่อยมากครับที่เชียงรายครับ คือ nine killed in Chiang Rai collision between cement mixer truck and van ง่ายๆนะครับก็มีรถโม้ปูนและรถตู้ชนกันที่เชียงรายเสียชีวิต 9 คนนะครับ nine killed ย่อมาจาก nine are killed ครับ9 คนถูกฆ่าในภาษาอังกฤษนะครับก็เสียชีวิตนั่นเอง in collision ภาษาอังกฤษ collide C O L L I D E เป็นกริยา collision คือคำนามมาจากคำว่า collide ครับ collide กริยา collision คำนามครับ collide ก็คือการชนกันนะครับ มักจะเป็นสองอย่างหรือหนึ่งอย่างก็ไปชนกับ <coughs> อะไรที่อยู่กับที่ ที่นี่ก็มีสองอย่างก็คือรถโม้ปูนกับรถตู้ครับ cement mixer truck และ van ส่วนใหญ่แล้วถึงแม้ว่า Nation ลงว่า truck เราไม่ต้องใช้คำว่า truck cement mixer ก็พอครับ เราเข้าใจว่าเป็นรถบรรทุกนะครับ cement mixer truck and van V A N ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Van ไม่ใช่ van ดูปากของเราครับ van ครับ Nine killed in Chiang Rai collision between cement mixer truck and van ก็คือ 9 คนเสียชีวิต ในการชนนะครับที่เชียงรายครับ ระหว่างรถโม้ปูนและรถตู้ หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful, wonderful day. Keep practicing your English. You will get good eventually. As for me, I'm Andrew Biggs. See you again tomorrow. สวัสดีครับ